ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันยี่สิบห้า เย่เฉินก้าวเข้าไปในลิฟต์แคบๆตัวนั้น ตามติดมาด้วยบรูซไวน์สไตน์ แผงควบคุมลิฟต์ตัวนี้เรียบง่ายมาก มีปุ่มสีเขียวเพียงปุ่มเดียว บรูซไวน์สไตน์กดปุ่ม ขณะเดียวกันก็พูดกับเย่เฉิน เมื่ออยู่ด้านล่าง ปุ่มนี้จะสั่งการให้ลิฟต์ขึ้น เมื่ออยู่ด้านบน จะสั่งการให้ลิฟต์ลง ไม่มีการหยุดพักระหว่างทาง เย่เฉินพยักหน้า ในขณะที่ลิฟต์เริ่มเคลื่อนตัวลง เขาเหลือบมองไปที่บรูซไวน์สไตน์ ถามว่า ห้องลับนั้นอยู่ลึกมากแค่ไหน บรูซไวน์สไตน์พูดด้วยความเคารพ ลึกลงไปใต้ดิน หกสิบ เมตร เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะถามด้วยความสงสัย นี่มันลึกมาก ปล่องลิฟต์นี้ถูกขุดโดยไม่ให้ผู้อื่นรู้ได้อย่างไร บรูซไวน์สไตน์อธิบาย แม้เรือนจำบรูคลินดูภายนอกเป็นเรือนจำกลาง แต่แท้ที่จริงมันถูกควบคุมโดยตระกูลรอชัยมาเป็นเวลานานมาก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ตระกูลรอชัยได้บริจาคเงินจำนวนหนึ่งเพื่อใช้สำหรับปรับปรุงเรือนจำแห่งนี้ แต่ส่วนใหญ่ถูกนำมาใช้สร้างปล่องลิฟต์และห้องลับใต้ดินแห่งนี้ หลังจากพูดจบ เขาหยุดเล็กน้อยพูดเสริมว่า แม้นี้จะเป็นเส้นทางเข้าออกประจำตามปกติเพียงทางเดียว แต่จริงๆแล้ว ยังมีทางเข้าและทางออกใต้ดินแบบทางเดียวที่สามารถเปิดได้จากภายนอก เย่เฉินถามอย่างสงสัย ตระกูลรอชัยลงทุนลงแรงอย่างมากเพื่อสร้างห้องลับเช่นนี้ในเรือนจำบรูคลิน จุดประสงค์คงไม่ใช่เพียงเพื่อกักขังนักโทษที่มีสถานะพิเศษใช่ไหม บรูซไวน์สไตน์กล่าวความจริงโดยไม่ปิดบัง เจ้าพ่อยาเสพติดรายใหญ่อย่างกุตตาโวซานเชสถูกขังอยู่ที่นี่ เพราะเขาได้บรรลุข้อตกลงความร่วมมือเชิงลึกกับตระกูลรอชัย ตระกูลรอชัยต้องทำให้แน่ใจว่า พวกเขาจะสามารถควบคุมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากมีสถานการณ์พิเศษหรือเหตุสุดวิสัย ตระกูลรอชัยสามารถซ่อนคนผู้หนึ่งไว้ในห้องลับแห่งนี้ หรือนำตัวไปที่อื่นเงียบๆ จากนั้นประกาศต่อโลกภายนอกว่านักโทษหลบหนีไป มีตัวอย่างศาลสหรัฐตัดสินอีกฝ่ายหนึ่งให้ต้องโทษจำคุกตลอดชีวิต แต่เมื่อตระกูลรอชัยเจรจากับฝ่ายตรงข้ามได้สมประโยชน์ คิดอยากจะปล่อยตัวออกไป สามารถทำได้ผ่านช่องทางลับนี้ สิ่งนี้เคยเกิดขึ้นหลายครั้ง อัตราความสำเร็จคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เย่เฉินพยักหน้า ถามว่า กล่าวอีกในหนึ่ง แม้เจ้าพ่อค้ายาที่ทำเรื่องชั่วร้ายทุกประเภทอย่างกุตตาโว ตราบใดที่เป็นประโยชน์ต่อตระกูลรอชัย จะส่งคนกลับไปยังเม็กซิโกอย่างเงียบๆเมื่อไรก็ได้ ถูกต้อง บรูซไวน์สไตน์พยักหน้า กล่าวว่า พวกเขาสนใจแต่ผลประโยชน์ ไม่สนใจความยุติธรรม เย่เฉินยิ้มเยาะด้วยความดูถูก พูดอย่างแผ่วเบา แน่นอนว่าเป็นพวกร่ำรวยไร้ความเมตตา พวกนายทุนเหล่านี้แสวงหาผลกำไรมากกว่าสิ่งอื่นใด ในขณะนี้ลิฟต์ค่อยๆหยุดลงที่ด้านล่าง หลังจากประตูลิฟต์เปิดออก สิ่งที่มองเห็นคืออุโมงค์โค้งกว้างประมาณสองเมตร สูงสองเมตร มีประตูเหล็กอยู่ที่ปลายอุโมงค์ ปลายทางแห่งนั้น มีห้องสองห้องอยู่ทั้งสองฝั่งอุโมงค์ ห้องหนึ่งไม่มีประตู มีโซฟาที่เรียบง่ายและโต๊ะเล็กๆ ส่วนอีกห้องหนึ่งปิดด้วยประตูเหล็กทึบบรูซไวน์สไตน์ชี้ไปยังห้องที่ปิดด้วยประตูเหล็ก พูดกับเย่เฉิน ปีเตอร์โจถูกขังอยู่ที่นั่น เย่เฉินพูดอย่างเย็นชา เปิดประตู บรูซไวน์สไตน์รีบเดินตรงไป ป้อนรหัสผ่านที่ประตู ประตูเหล็กถูกเปิดออกไปด้านนอกพร้อมเสียงดัง เย่เฉินก้าวไปข้างหน้าอย่างเร่งรีบ ผลักบรูซไวน์สไตน์ออกไปด้านข้าง เขาผลักประตูเหล็กเปิดออกอย่างแรง บทที่ หกพันยี่สิบหก ในเวลานี้ ภาพที่ปรากฏตรงหน้าภายในห้องนั้นทำให้เย่เฉินต้องตกตะลึง พื้นที่ห้องนี้ประมาณ ยี่สิบ ตารางเมตร มีพื้นที่ภายนอกประมาณ หก หรือ เจ็ด ตารางเมตร ไม่มีเฟอร์นิเจอร์หรือสิ่งของใดๆ ส่วนพื้นที่ภายในเป็นห้องน้ำห้องเดียว มีก๊อกน้ำเล็กๆที่มีสายน้ำไหลผ่านอย่างต่อเนื่อง ในเวลานี้ที่นั่งบิดเบี้ยวอยู่บนโถส้วมเป็นชายคนหนึ่ง เต็มไปด้วยหนวดเครา มีผมเผ้ารกรุงรังปกคลุมใบหน้า มีปลอกคอทำจากโลหะแข็งอยู่รอบคอ ถูกล่ามด้วยโซ่เหล็กหนาเท่านิ้วหัวแม่มือ ความยาวของโซ่เหล็กนี้สามารถทำให้แน่ใจว่า ไม่ว่าเขาจะเคลื่อนไหวอย่างไร ก็ไม่อาจเข้าถึงพื้นที่เปิดโล่งด้านนอกที่มีพื้นที่ หก หรือ เจ็ด ตารางเมตรนั้นได้ จำกัดให้อยู่ภายในเท่านั้น ไม่มีพื้นที่ให้นั่งหรือนอน ทั้งห้องเป็นพื้นที่อับชื้นและเย็นเยียบ ไม่มีแม้แต่เสื่อฟางสักผืน ไม่ต้องพูดถึงเตียงนอน สภาพแวดล้อมที่เลวร้ายเช่นนี้ ทำให้ชายคนนั้นต้องนั่งขดตัวอยู่บนโถส้วม ไม่อาจหลับนอนได้อย่างสบาย ในเวลานี้ ชายคนนั้นได้ยินเสียงดัง จึงเงยหน้าขึ้นอย่างอ่อนแรง เมื่อเขาสบตากับเย่เฉิน ร่างกายของเขารู้สึกราวกับว่าถูกสายฟ้าผ่า ดวงตาของเขาเบิกกว้าง ร่างกายของเขาสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ เย่เฉินมองดูใบหน้าที่ทุกข์ทรมานของเขา จำได้ทันทีว่าเขาคือโจวเหลียงหยุน ผู้จัดการร้านจี้ชิงถัง ในขณะนี้ เย่เฉินมีความรู้สึกหลากหลายอยู่ในใจ เขาเดินก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เข้าไปจับมือทั้งสองข้างของโจวเหลียงหยุน กระซิบว่า คุณโจว โอ้ไม่สิ อาโจว คุณไม่เป็นไรแล้ว ฉันจะพาคุณออกไปจากที่นี่ โจวเหลียงหยุนหลั่งน้ำตาออกมาทันที มองไปที่เย่เฉิน สำลักออกมา พูดว่า นายน้อย คุณ คุณทราบเรื่องทุกอย่างแล้ว เย่เฉินพยักหน้า ฉันเห็นรูปถ่ายของคุณและพ่อของฉัน นี่เป็นเหตุผลที่ฉันมาที่สหรัฐอเมริกาเพื่อพบคุณ ตามจนมาถึงที่นี่ โจวเหลียงหยุนรู้สึกละอายใจ พูดว่า นายน้อย ตอนนั้นในจินหลิง ฉันไม่เพียงแต่ไม่บอกตัวตนของตนเองให้คุณทราบเท่านั้น แต่กลับใส่ร้ายพ่อตาของคุณ ยังพูดจาหยาบคายกับคุณด้วย ขอได้โปรดอย่าตำหนิฉัน เย่เฉินพูดอย่างเร่งรีบ เป็นเช่นนั้นได้อย่างไร แม้ว่าฉันจะไม่ทราบรายละเอียดของเรื่องราว แต่ฉันเชื่อว่าอาโจทำเช่นนี้ เพราะเพื่อประโยชน์ของตัวฉันเอง ฉันสามารถได้รับคัมภีร์สวรรค์เก้าลึกซึ้งนั้นเกิดจากการเตรียมการของคุณ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ฉันกลับต้องขอบคุณคุณจึงจะถูกต้อง โจเหลียงหยุนรีบส่ายศีรษะ พูดว่า นายน้อย ฉันเพียงปฏิบัติตามคำสั่งพ่อของคุณก่อนเขาจะเสียชีวิต นำคัมภีร์สวรรค์เก้าลึกซึ้งมามอบให้คุณที่จินหลิง ทั้งหมดนี้พ่อของคุณเตรียมการไว้สำหรับคุณ เป็นผู้น้อยต้องขอบคุณการสนับสนุนและดูแลอย่างดีจากพ่อของคุณ ทำให้ฉันสามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ คุณไม่จำเป็นต้องแสดงความขอบคุณต่อผู้น้อย ภายในใจของเย่เฉินยิ่งรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้น แม้ว่าเขาจะเคยสงสัยว่าการได้รับคัมภีร์สวรรค์เก้าลึกซึ้งนั้นเกี่ยวข้องกับพ่อของเขา แต่เขาไม่เคยพบหลักฐานโดยตรงเลย แต่ตอนนี้คำพูดของโจเหลียงหยุนยืนยันการคาดเดานี้ของตนเองอย่างไม่ต้องสงสัย ในเวลานี้ ในใจของเย่เฉินมีคำถามมากมายนับไม่ถ้วน เขาแทบจะอดทนรอไม่ไหวที่จะถามโจเหลียงหยุนให้ชัดเจน แต่เมื่อมองดูสภาพแวดล้อมในปัจจุบันของพวกเขา เย่เฉินยื่นมือออกไปง้างปลอกเหล็กที่สวมอยู่บนคอของเขาแยกออกจากกัน จากนั้นช่วยพยุงโจเหลียงหยุนขึ้นมา พูดว่า อาโจ ฉันจะพาคุณออกไปจากที่นี่ก่อน คุณวางใจได้ ความแค้นครั้งนี้ฉันจะให้ตระกูลรอดชัยชดใช้ด้วยเลือดในอนาคต โจเหลียงหยุนพูดอย่างเร่งรีบ นายน้อย สุดท้ายเรื่องนี้นับเป็นความผิดของฉัน การที่ตระกูลรอดชัยทำกับฉันเช่นนี้ก็สมควรแล้ว ตอนนี้ฉันไม่อาจไปจากที่นี่ได้ หากฉันจากไป ตระกูลรอดชัยต้องไม่ยอมปล่อยครอบครัวของฉันอย่างแน่นอน ฉันไม่อาจดึงพวกเขาให้มารับเคราะห์แทนฉันได้ เย่เฉินตกใจอย่างยิ่ง ถามอย่างรวดเร็ว อาโจ ความขัดแย้งระหว่างคุณกับตระกูลรอดชัยคืออะไรกันแน่ ฉันได้ยินจากภายนอกว่าคุณขโมยของของพวกเขาไป โจเหลียงหยุนยิ้ม กล่าวอย่างขมขื่น ฉันขโมยของของพวกเขาจริง แต่หากพูดให้ถูกต้อง พวกเขาก็ขโมยของสิ่งนั้นมาเช่นกัน ขณะที่พูด เขามองไปที่เย่เฉิน พูดอย่างจริงจัง นายน้อย คุณคงตกอยู่ในความสับสนมาเป็นเวลานาน ในใจมีคำถามที่ไม่เคยได้รับคำตอบ ในเมื่อวันนี้คุณพบฉันที่นี่ ฉันจะตอบคำถามคุณทีละข้อ หลังจากที่ฉันตอบคำถามคุณ ฉันมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอกับคุณ